กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับชิบะนะครับแล้วก็อยู่กันในเกม wisteria นะครับ วันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีเอาดาบแดงและปราณหมอกนะครับ เริ่มแรกนะครับไอ้ดาบแดงเนี่ยมันเป็นยังไงเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวไม่ใช่ อันนี้คือบั๊กของดาบแดงนะครับ ถ้าเราจะถ้าสมมติดาบเราเป็นแบบนี้กดรีเลยครับ โอเคครับ ดาบแดงเป็นยังไงนะฮะดูดูดาบผมนะครับ นี่ครับนี่คือดาบแดงนะฮะ damage มันก็เพิ่ม ศูนย์จุดห้า หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ดูสิ ก็สวยใช้ได้เลยใช่ไหมล่ะ วิธีเอาดาบแดงนะครับ ตามผมมาเลยครับ ไปอย่างรวดเร็ว คือมันอยู่ตรงปานจันเออเขาเรียกว่าปานจันทานะครับ ตรงที่มันอยู่นะ ก็มาถึงแล้วนะครับ นี่ครับ ตรงที่เอากุญแจที่จะไปเอาดาบแดงนะครับอ่ะอ่ะอ่ะก่อนอื่นนะครับ จะเอาอันนี้เราต้องมีอันนี้นะครับ กด L มาดูครับ นี่ครับ ค่าไอเนี้ยค่าชื่อเสียงมันนะครับ ต้องมี หนึ่งพัน นะครับ ถึงจะซื้อได้ดูสิอ่ะอ่ะอ้าวจานหาย นี่นะครับ นี่เห็นปะ หนึ่งพัน แล้วก็ซื้อมาครับ มันจะเป็นกุญแจครับ แต่ตอนนี้ผมได้แล้ว แล้วก็เข้าไปตีในบอส <laughs> ไปตีบอสข้างในนั้นนะครับ คือซื้อมามันจะเป็นแบบกุญแจไปเลยอะ เนี่ย ก็เหมือนเนี่ย เนี่ยคลิกแล้วก็มาวาง อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้คือจาน <laughs> แบบนี้วิธีจะใช้แล้วก็กดคลิกซ้ายหนึ่งที มันจะวาร์ปไปให้นะครับ มันจะให้กด accept ไป โอเคครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นวิธีเอาปานสายหมอกนะครับ เราอยู่ตรงนี้ สมมติเราตีเสร็จกดรีเลยครับโอเคครับ พอเราได้นะครับ เออดาบแดงนะครับ อย่างแรกเลย ที่เราต้องไปเอาปลาสายหมอก คือวิ่งครับ ไป โอเคครับ ก็มาถึงตรงที่เอาปานหมอกแล้วครับ คือคนนี้นะครับ ถ้าสมมติเรามีปานอยู่แล้ว เราไม่สามารถเอาได้นะ เราต้องรี เราต้องรีก่อน อ่า มันมี code รีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะ ก็คุยกับคนนี้เลย แล้วก็ผมจะบอกว่าผมไปเห็นเขารีวิว skill สามมาโคตรโกงเลย โกงจริง อันเนี้ย อุ้ยหมาเห่า โอเคครับ ทั้งหมดมันก็มีแค่นี้แหละครับ ลองลองคลิกดู นี่ แต่ว่าผม ใช้ปานวาลีอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวผมว่าจะมารีวิวปานสายหมอกอีกทีนะ ตอนที่มันอัพ skill สี่เข้ามา เพราะว่าตอนนี้ปานสายหมอกมีแค่สาม skill อืม มันจะ เอ๊ะ ถ้ามีสี่ skill จะดีมากๆเลย แต่แค่ skill สามของปานสายหมอกก็ สามารถเจาะเกราะเราแล้วก็ตีเลือดบวก ถ้าเรามีดาบแดงแล้ว เออเขาเรียกว่าปานขึ้นบนหน้า skill สาม skill เดียวเอาคนตายเลยนะครับ โคตรโกง แต่มันก็ใช้โดนยากมากเหมือนกัน โอเคครับ ก็มีเท่านี้แหละครับ ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ